สวัสดีครับมาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือนประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีพบกับ ฮอตสเปอร์ ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านเชลซีผลงานโดยภาพรวมใน เกมนัด ประเดิมสนามนัดแรกในลีกที่ผ่านมานั้น ก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่แย่เลยเหมือนกัน เพราะประเดิมสนามด้วยการบุกไปเก็บสามแต้ม กับทีมเยือนมาได้ ขณะที่ฮอตสเปอร์ผลงานโดยภาพรวม ในเกมประเดิมสนาม นัดแรกของพวกเขานั้น เป็นสองทีมใหญ่ ของลีกที่ศักยภาพ โดยภาพรวมแกร่งกว่า ไม่แพ้กัน และผลงานในเกมนัดประเดิมสนามนั้น ก็สามารถเก็บสามแต้มมาได้ด้วยกันทั้งสองทีม โดยภาพรวม มองว่าก็ยังดูสูสีกัน มองว่าดูใกล้เคียงกันเกมนี้เลือกเชียร์ไปที่ฮอตสเปอร์ ที่ได้ ที่ได้ลุ้น ได้ทั้งสองมุมดูจะได้เปรียบกว่า เลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือยทองฮอตสเปอร์ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆมาฝากกัน เว็บ ยูฟ่าไลท์สองสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมี โปรโมชั่นอีกมากมายอยู่ในกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับผม ถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ